รับทรัพย์เรียบร้อยเห็นไหมคะใบนี้51แตกแล้วนะคะใบนี้51แตกแล้วเรียบร้อยค่ะ ต่อไปสูตร2ต่อไปสูตร2ค่ะ สูตร2นะคะซ้อฟิวได้วิ่ง3ค่ะวันนี้32ชอบมากเป็นพิเศษนะคะวันนี้32ชอบมากเป็นพิเศษนะคะ capture หน้าจอค่ะวิ่ง3จะวิ่ง3นะคะจับคู่จะเป็น32 37 36 39กัน31ค่ะอัดหนัก38ค่ะ capture หน้าจอนะคะใบนี้เป็นของซ้อฟิวกี้ค่ะใบที่เลขน้อยจะเรียกสูตรว่าสูตรนักเสี่ยงโชคนะคะใครที่เป็นนักเสี่ยงโชคลองดูนะคะถ้าชอบใบนี้ก็ไปเสี่ยงโชคกันนะคะแนวทางที่ให้เพื่อความบันเทิงนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ